นี่เป็นจดหมายแถลงการณ์ของกองประกวด Miss Universe นะคะ ต่อการลาออกของ ND มิสยูนิเวิร์สนิการากัวที่ชื่อว่าคุณคาเรนเซเลเบติค่ะ คุณคาเรนเนี่ยทำงานกับ Miss Universe มา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ ทีนี้ก็ลาออกด้วยเหตุผลทางการเมืองของนิการากัว แล้วก็ทาง Miss Universe เนี่ยเขาบอกว่าเขาภูมิใจในตัวคุณคาเรน แล้วก็ Miss Universe นิการากัวคือ Sheynnis เอ่อ พาลาซิออสมากนะคะ ว่าจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกทำให้ผู้หญิงมีอะไรดีๆมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้ทางกองประกวด Miss Universe กำลังพยายามหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดกับ Sheynnis Palacios นะคะ แล้วก็ประเทศนิการากัวเขากำลังหาทางแก้ไขกันอยู่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ ให้เรารอดูต่อไปแต่ว่าตอนนี้แบบสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดคือ ND ของ Miss Universe นิการากัวค่ะ ลาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ